กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับ และวันนี้เราก็จะพามาดูอัปเดต
แปดจุดศูนย์จุดเก้า เพิ่มแถบการโหลดเมื่อเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ครั้งแรก เพิ่มความล่าช้าในการโหลดเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เพื่อให้เซิร์ฟเวอร์ก่อนหน้ามีเวลาบันทึกและโหลดข้อมูลผู้เล่นได้อย่างถูกต้อง
ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่เข้าไปในเกมก็จะเห็นก่อนแล้วนะครับ ก็โหลดไม่นานนะครับ ไม่นานเท่าไหร่นะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ
หากบัญชีของคุณได้รับผลกระทบจากผู้โจมตีเมื่อเร็วๆนี้ คุณสามารถกรอกแบบสำรวจได้ที่นี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ฟอร์ม ดอท กูเกิล สแลช เค ที หนึ่ง วี แอล คิว พี บี อาร์ ที แปด
อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูใน Discord ผู้พัฒนานะครับ เขาได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่นั่นนะ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บายครับผม บายครับ